ดีครับคุณมดครับเดี๋ยวนะครับคลิปนี้แฟนคลับนะ
สวัสดี
ถามมาอยากให้ทำเทียนทะเลให้ชมนะ มีอยู่นะครับ มี
<laughs> ต้นเดียว
มีเยอะนี่โชว์ต้นเดียว
มีต้นเดียวเลยครับ
มีเอ้าเหรอมีต้นเดียวนะครับ แต่ก็อยากจะให้ดูนะฮะเทียนเทียนทะเลแบบทรงต้นนะครับ ทรงต้นเอี้ยวนะครับ เอาละครับนะ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับวันที่สิบอาทิตย์ที่สิบสามพฤศจิกาคุณมด
ครับผมก็
เจอกันที่
เชิญพี่ๆสมาชิกไปเที่ยวที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมครับ มี meeting พบ
ช่วงเช้านะ ช่วงเช้า
อ่าช่วงเช้าครับ มี meeting พบปะสังสรรค์คุยกันเรื่องบอนไซอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ ใครว่างก็ไป
ใครว่างก็เชิญไปเที่ยวครับ มีไม้ก็เอาไม้ไปพาไม้ไปเที่ยวด้วยได้ก็ก็ดีครับ
อ่าพบปะพบปะพบปะกัน
ครับผม
นะที่ที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้านะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวไปหาบอนไซบ้านมดได้ เดี๋ยวเราจะอ่านำไม้ตัวอย่างไปให้ชมด้วย
ครับผม
นะครับ มีตอมีเตออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะที่วันในช่วงเช้านะฮะในรอบต่อๆไปก็อาจจะอ่าไปพบปะกันอย่างเงี้ยก็ถือว่า meeting แล้วนะคุณมดนะ
ครับผม
นะคุณมดก็จะมีไม้ไปชม ถามได้ทุกเรื่องนะครับ สร้างงานไปด้วยกันนะคุณมดนะ
ครับผม
นะอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เจอกันที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าครับ เอาละวันนี้นะต้นนี้เป็นไงครับคุณมดตำนาน story
ต้นนี้เป็นเทียนทะเลครับ ผมจะมาสร้างเป็นทรงต้นต้นเอี้ยวเนี่ยครับ เป็นทรงต้นแล้วก็ไม้จิ๋ว
ครับ
อ่าครับ
อ๋อในไม้จิ๋วเลย
ครับผมจะทำเป็นไม้จิ๋วครับ
ไอ้ปกติเขาเขาบิดลีลาบิดอะไรใช่ไหม
ครับผม
เขาก็จะทำแบบนั้นกันเนาะ
ครับผมส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
จะ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แต่ต้นนี้เอามาเป็นทรงต้นเลย
เป็นทรงต้นจะทำเป็นทรงต้น
มันเป็นยังไงครับ ต้นตอมัน
คือธรรมชาติให้มาเนี่ย อันเนี้ยธรรมชาติให้มา แล้วเนี่ยมันเนี่ยผมก็มาตัดตั้งแต่ตรงเนี้ย
อ๋อ หมายความว่าต้นใหญ่ ต้นมันจะเป็นง่ามเป็นลักษณะง่าม
โคอ่าเป็นไม้งามที่ธรรมชาติให้มา
อืมง่าม
แล้วผมก็มาตัดตรงนี้
ครับ
ก็เนี่ยแล้วก็สร้าง
เขียงเขียงเลย
อ่า มาเขียงตรงนี้สร้างกิ่งสอง
เขียง อืม
แล้วก็ทำลำต้นขึ้นมาต่อ
อืมอืมอืม
อ่าพอเขียงเนี่ยปุ๊บก็จะมาเขียงตรงนี้อีกทีนึงก็ได้กิ่งหลัง แล้วก็ได้ลำต้นขึ้นไปต่อ แล้วก็มาเขียงอีกทีได้กิ่งหน้าได้ลำต้นขึ้นมาต่อ
อ๋อ
แล้วก็มาเขียงเพื่อจะทำยอด
โอ
ผมกะเอาห้ากิ่งหลักจบเลย
้ อ่าสมมุติว่านี่นะ
ครับ
นี่นี่นี่หน้าไม้ฝั่งนี้นะฮะ
ถูกต้องครับ
อันนี้ซับหลัง ซับหน้านี่กิ่งเมน
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ไอ้ที่นี่ก็ซับหน้า ซับหลังกิ่งเมน
ถูกถูกต้องครับ
โอ้โห นี่เล่น เทียนทะเลทรงต้นเอี้ยวนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่กิ่งหลังลึก
กิ่งหลังครับ
หน้าลึก
ครับ
ไอ้สี่ลึกหน้าลึก
ครับ
ไอ้หน้าหน้ากิ่งหน้า หน้าสี่หน้าห้า
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ตั้งยอดตรงนี้
นี่นี่อันอันนี้มาอาจจะมีหกแซมเล็ก
มีหกแซมหลังเป๊ะไปปิดช่องว่างตรงนี้
ๆ ใช่ครับ
ครบทิศทั้งแปด
แล้วก็อาจจะจบประมาณแค่เนี้ยครับ ยี่สิบเซนไม่เกินแน่ครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่ยี่สิบเซนเป็นไม้จิ๋วดิ
เป็นไม้จิ๋วครับ
ไม้จิ๋ว
ผม ผมตั้งใจจะทำเป็นไม้จิ๋วเลยต้นเนี้ย
โอ้โห จะไปประกวดนะครับ <laughs> ยังไม่ถึงนะยังไม่ประกวดนะ
โอ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นครับอาจารย์
ประกวดกันเองไง ผมตัดสินให้ นะครับ เอาละครับ ก็เล็มๆให้ดู
ก็เนี่ยครับการทำเทียนของผมผมผมก็ไม่ค่อยมีความถนัดกับเทียนทะเลเท่าไหร่นะครับแต่คือที่ผมทำลองทำมาจะให้มันเนี่ยผมก็จะไล่ข้ออย่างเงี้ยตัดเขาไปเรื่อยๆอ่ะคือข้อต่อข้อเลยอะครับ
อืม
แล้วเขาจะแตกยิบขึ้นมาเองเลยครับ
ก็ไล่แขนงเหมือนเหมือนไม้
อ่าถูกถูกต้องครับแต่บางทีถ้าเราไปตัดอ่ะกิ่งอ่ะขอให้มีใบใบอยู่ไว้หน่อยนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจจะทิ้งกิ่งได้ครับ
อื่นนะ ก็ระมัดระวังเอา
ครับผม
โอเทียนทะเลก็สร้างแบบนี้ได้นะครับ
<laughs> ผมอันนี้คือผมทดลองเลยครับอาจารย์เพราะว่ามันผมลองดูแล้วว่าไม่ค่อยมีคนทำแล้วแบบอีกอย่างหนึ่งผมมีอยู่ต้นเดียวอย่างเงี้ยผมเห็นโครงสร้างมันมาได้ผมก็เลยลองทำเล่นดูอะครับ
อืม
เพราะว่าอยากลองแค่นั้นเองครับ
กิ่งกิ่งบนกิ่งกระโดงก็ตัดออกเอากิ่งข้างไว้ เราบิดตาไว้แล้วนี่
<laughs> ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าบิดตาไว้แล้วนะครับ อันไหนที่โผล่ขึ้นข้างบนเราก็ตัดออกไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นกิ่งเมนนะเนี่ย อย่างนี้ตัดออกอย่างนี้ก็ต้องตัดออกไว้ก่อนใช่ไหมเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
เส้นเมน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง ผมขอดูหน้าไม้แป๊บนึง
เขาเลี้ยงขนาดก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอาออกเลยครับผมอยากให้เส้นเมนมันโตครับ
นะ อันอื่นก็เอาออกนะครับ
เอา
ลักษณะเหมือนกับเลี้ยงโมกหนูลาไปเลยเนี่ย
ใช่ครับ
คงไม่เหลืองมั้ง
ไม่ไม่ไม่น่าจะมี
ขาดธาตุอาหารก็เหลือง แต่ว่าทีนี้ให้ให้ปุ๋ยทางใบได้นะครับ นี่เป็นการสร้างไม้ที่ออกมาอีกลักษณะหนึ่งนะครับ
<laughs>
นะ เอาไม้ที่เขาสร้างเป็นทรงอื่นนะฮะ เรามาสร้างทรงต้นนะครับ มีท่านใดสร้างไม้ในลักษณะนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ
โดยมากเทียนทะเลก็จะเป็นแบบว่าพวกรูปทรงลีลา freeform อะไรอย่างเงี้ยครับ
สร้างง่ายดี
ที่ที่เป็นทรงต้นแบบว่าเหมือนไม้สากลที่ไทยเราชอบสร้างกันนะครับ
ครับ
ยังยังยังไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่อะครับ
นะเนี่ยเป็นทรงมาตรฐานทรงต้นเอี้ยวไทย
ครับ
นะครับ ก็น่าจะลองดูนะ ใครมีเทียนทะเลนะ อยู่ทางใต้เยอะ
เนี่ยผมก็จะบิดตารอไว้หมดอะครับมันจะทำงานง่าย
อืม
ถ้าเราไม่บิดเนี่ยมันจะทำงานยากเลยอะครับ
อืม นะ สร้างเหมือนไม้ทั่วไป
<laughs>
นะ เหมือนม่วงหนูลาเลยนะครับ แล้วใบละเอียดสวยนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้ให้ปุ๋ยอะไรไหมครับ หรือพิเศษไหม
ผมก็จะฉีดปุ๋ยปลาแล้วก็ออสโมโคสแล้วก็สิบหกสิบหกอะครับคือผมมีแค่ต้นเดียวและอีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเทียนทะเลด้วยผมยอมรับเลยก็มีอยู่ต้นเดียวแล้วก็ทดลองเลี้ยงอยู่ต้นเดียวเนี่ยครับ
อืม อ๋อ แล้วก็โต ก็สวยได้นะครับ
เขาเขาก็งามดีนะครับ
เออ ใบอย่างเงี้ยนะ เนี่ย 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 ก็โอเค เรางาม
ครับ
นะ เราทำแล้วก็สวย สวยนะ
แล้วโคผมชอบต้นนี้คือโคนเขาเป็นมอสขึ้นมันเก่าแก่อะครับ
อืม
แล้วก็รากอะไรฐานลงฐานรากอะไรเขาก็โอเคนะครับ
อืมเห็นไหมเพราะนั้นอะไรก็สร้างได้แต่ขอให้สวย
เนี่ย
ไม้อะไรก็ได้ขายได้ขอให้สวยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับสวยจริงขายได้แน่นอน
ขอให้สร้างให้สวยอะขายได้หมดอะครับ
นะครับขายได้หมดนะครับเพราะนั้นบอนไซของเรานะฮะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้แน่นอนนะครับคุณมดก็ดูแลไปกันแล้วกันนะครับคลิปนี้เราก็คงมาพูดคุยกันเท่านั้นเองนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับประชาสัมพันธ์นะครับใครสนใจแวะไปที่มีตติ้ง
เนี่ย เล็กมากเลยครับ
เอาจิ๋วเลยจิ๋วเลย
เนี่ย <laughs>
นะครับเดี๋ยวเจอกันครับที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้านะครับเดี๋ยวลงคลิปไปให้ขอบคุณครับคุณมดครับที่ให้ความรู้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เทียนทะเลให้แฟนคลับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.